มีบึงอยู่ตรงนี้ว่าจะทำร้านอาหารในกลางบึงนี่แหละ
โอ้โห
แล้วก็เลยได้ดูคลิปใน
อลังการ
YouTube
อ๋อ
นะ เยอะเลยตรงโน้นตรงนี้
ครับ
ก็เห็นอาคารที่เป็นไม้ไผ่
ครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา นี่เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวเองว่าเป็นใครมายังไงแล้วก็ทำไมถึงอยากปลูกไผ่ตอนนี้พามาดูที่บ้านท่านนี่นี่อยู่ top view นะบ้านนี้มันสูงนะครับเดี๋ยวเวลาลงไปนี่เห็นไหมครับนี่พื้นที่นี่เดี๋ยวให้ท่านแนะนำเองแล้วกันตอนนี้เราปกติเราไม่ค่อยได้เหมาปลูกไผ่เราส่วนใหญ่เราก็แนะนำเรื่องสายพันธุ์แล้วเขาก็ไปจัดการเองแต่ว่าท่านนี้อยู่ไม่ห่างจากเรานี่เราขึ้นมาบนยอดของบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างล่างด้วยนะขออนุญาตท่านนะถ่ายข้างล่างด้วยอ้าวเดี๋ยวแนะนำก่อน
ครับ ผมเป็นข้าราชการเกษียณตอนนี้ก็68ละ
68
ถึงเวลานี้ ก็ หลังจากเกษียณเนี่ยก็มาอยู่ที่นี่นะ
อ๋อ
ทำกับเรื่องการเกษตรมาตลอด
ครับครับ
นะ แต่ ในช่วงประมาณสัก 2-3 เดือนที่แล้ว
ครับ
นะก็มีความคิดที่จะดูเป็นเรื่องคาเฟ่บ้างร้านอาหารบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะอยู่ใกล้กรุงเทพ ก็เลยมีบึงอยู่ข้างหลังเนี่ย
นี่ไกลๆนู่นไกลๆนู่น
นะฮะที่มองเห็นเนี่ย นะมีบึงอยู่ตรงนี้ว่าจะทำร้านอาหารในกลางบึงนี่แหละ
โอ้โห
แล้วก็เลยได้ดูคลิปใน
อลังการ
YouTube
อ๋อ
นะ เยอะเลยตรงโน้นตรงนี้
ครับ
ก็เห็นอาคารที่เป็นไม้ไผ่
ครับครับ
ก็เลยนั่งดูโน่นดูนี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็มีคือใจจะผมชอบอยู่แล้ว
ครับครับ
เตียงนอนผมยังเป็นไม้ไผ่เลย นะทำมานานแล้วนะเป็น10 ปีละนะฮะ
ครับครับ
นะฮะมีความชอบอยู่ในตัวเพราะมีความอ่อนช้อยแล้วก็สีสันดูดี นะฮะ
โครงการที่ว่าอยากจะทำเป็นคาเฟ่ไม้ไผ่นี่
ครับ
ในใจคิดว่าอีก3 ปีถึงจะเป็นอีก5 ปีหรือจะเป็นหรือว่ายังไงครับที่ตั้งใจเฉยๆตั้งใจไว้ก่อนแผนการ
ภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยยังไม่ทำ
ครับ อ๋อยังไม่ทำ
นะฮะ ถ้าจะทำนี่หมายถึงน่าจะ
ครับ
มีการคาดหวังไว้ว่าประมาณสัก2 ปีข้างหน้าเนี่ย อาจจะขยับตัวขึ้น
อ๋อมันจะเริ่มดีขึ้น
นะฮะ อาจจะมีการขยับตัวขึ้นตอนนั้นก็อาจจะเริ่มก่อสร้างอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วทีนี้ตอนเนี้ยที่สั่งไผ่มาจะมาลงกันเนี่ย
ครับ
เหมือนเราจัด landscape ไว้ล่วงหน้า
คือปรับให้มันสวย
นะ จัดทำเป็น landscape ไว้ล่วงหน้าเพราะว่าการที่จะใช้ไม้ไผ่มาทำอาคารทั้งหลังเนี่ย
ครับ
นะฮะ แล้วมันไม่มีอะไรข้างหน้าไม่มีอะไรทางจากทางเข้าไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ผมก็เลยมันเป็นถนนอยู่แล้วก็เลยปลูกริมถนนมาเลย ยาวมาถึงตรงนี้ซึ่งใช้ระยะทางน่าจะเป็นกิโลเศษๆนะฮะ
ครับ
จะเป็นแนวเป็นมาเลย
เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ พื้นที่
ทั้งหมดเลยก็100 กว่าไร่
โอ้ 100 กว่าไร่ตอนนี้อยู
100 กว่าไร่แต่ตอ่นนี้อยู่ตรงกลางเลย ตรงกลางเลยความยาวประมาณ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
1,600 เมตร
ตรงนี้เขาเรียกตำบลอะไรนะเขาเรียกบ้านอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะผม
นะ ตรงนี้บ้านบึงพระอาจารย์คลอง 22บึงพระอาจารย์
บ้านบึง ตอง 22องครักษ์
นะคลอง 22
กระซิบหน่อยดีครับกระซิบหน่อยว่าถ้าเกิดเขาซื้อเขาขายกันละแวกนี้ที่ว่ามี100 กว่าไร่ละแวกนี้นะถ้าเกิดสมมุติเราอยากขายนะ
ครับ นะฮะ
ประมาณหน่อยผมอยากรู้
ประมาณถ้ายกผืน
เป็นข้อมูล ครับ
ก็อยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาท 400,000 ประมาณนี้
เป็นร้อยๆไร่เนี่ยนะ
เนี่ย ใส่ต่อ1
อ๋อ
ไร่นะ
ต่อ1 ไร่อ่ะ <laughs> เข้าใจ
<laughs> เดี๋ยวตกใจ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นมันก็ผมเอาก่อนแล้ว <laughs> อ๋อ
นะ ก็อย่างนี้นะ
ประมาณอยู่ละแวกนี้นะ
เสร็จแล้วศึกษาไปศึกษามาก็มาได้นี่แหละไผ่ซางหม่น
ครับ
นะฮะ ไผ่ปักกิ่ง
ครับ
คือผมเป็นคนชอบของไผ่ก็คือสูงๆใหญ่ๆแหละ
ครับครับ
เพื่อ เห็นบอกว่านะฮะผมฟังเขามา สามารถจะ ดูดซับนะฮะมลพิษ
คาร์บอนมีอะไรก็แล้วแต่นะ
นะฮะ ได้เยอะมากนะฮะเยอะมากเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละ
ครับ
นะฮะ สมัยก่อนเนี่ยผมบอกนิดนึงว่าผมเคยอยู่กองบินตำรวจเพราะฉะนั้นบินไปบินมาเนี่ย
อ๋อเป็นตำรวจมาเก๊า
นะฮะ
<laughs> จะเรียกคุณลุงหรือเรียกอะไรผมเรียกไม่ค่อยเป็นนะ
ได้ทั้งนั้นเพราะว่าตอนนี้ก็คือคุณลุงแก่ๆนะ
เคยอยู่กองบิ
เวลาบินเข้ากรุงเทพเนี่ยฮะด้านทิศใต้เนี่ยนะครับ
นตำรวจ
มองลงมาข้างล่างน่ะ มันเป็นหมอกสีดำ
เพราะอะไรมันควันพิษเหรอ
มลพิษทั้งนั้นนะฮะบ้านผมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปลูกตรงนี้แหละ
อ๋อ ห่างกรุงเทพโดยประมาณ
ไผ่เนี่ยปลูกให้เต็มเลย
ห่างกรุงเทพประมาณ
เพื่อแอบสอบตัวนี้ได้
ห่างกรุงเทพนี่กี่กิโลครับโดยประมาณ
นะ ประมาณ60
โอ้ยนี่มันย่านที่อยู่อาศัยต่อไปมันก็ล้นมาทางนี้นะ
นะฮะตรงนี้ประมาณ60 โล ใช่ แล้วก็
อ๋อ
ที่บอกออกซิเจนน่ะ <coughs> ที่บอกว่าคายออกซิเจน 30% มากกว่าพืชอื่นๆ 30% ใช่ไหม
ครับครับ
ไอ้ตรงเนี้ย ในฐานะที่ผมอายุขนาดนี้
ครับ
นะเมื่อสมัยก่อนๆก็ปอดผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
มาถ้าผมปลูกไผ่เยอะๆไว้รอบบ้านมันจะช่วยผมได้
อ๋อ
นะเป็นอะไรที่น่ามอง นะครับ
ครับ
แล้วแถมเป็นที่โล่งแจ้ง ผมดูจากประโยชน์ที่มีเยอะมากแล้วไผ่เนี่ยจากที่ฟังมา
อ่า ครับครับ ครับ
มี strength ได้สูงมาก มี strength ที่สูงมากสูงเกือบเกือบเท่าเหล็ก
อ่า อ่านี่คุณประโยชน์
นะฮะตรงนี้โอ้เห็นด้วยเลย
คุณประโยชน์นะ
แล้วสามารถจะ เทคโนโลยีใหม่ๆที่เขาเอามาใช้กันเนี่ย มันดีมากผมดูแล้วโอ้
ครับ
และจะมาทดแทน นะ ไม้เก่าๆคือเป็นพวกไม้เต็งทั้งหลาย
อ่า
นะที่เขาบอกว่าเทียบกับพวกไม้เต็ง
ครับ
ไม้เต็งปัจจุบันไม่ต้องไปหาแล้วมันหมด
หมดแล้ว
ไผ่ผมว่าน่าจะขึ้นมาแทน
อื
นะฮะแล้วก็ได้ข่าวว่าเห็นว่าอะไรจะเอาไปทำมาไอ้
ม
แนวชายเลนนะป่าชายเลน
อ๋อปักทะเล
นะฮะแนวปักแนวในป่าชายเลนอะไรเนี่ยนะฮะ ก็ต้นแน่นอน หลายล้านลำต้องใช้ไผ่เป็นหลายหลายสิบล้านลำต้องตรงนี้นะฮะมันจะช่วยกันได้เยอะเราช่วยกันได้เยอะแล้วของผมเนี่ย
ต้องมาช่วยกันปลูก ต้องช่วยกันปลูก อ่า
คุณไม่ต้องวิ่งไปถึงอุตรดิตถ์
อ่า
นะไปจังหวัดน่าน
อ่า
นครนายกครับติดฉะเชิงเทราครับนี่ตรงนี้ฮะเนี่ยตรงเนี้ย
อ่า
ฉะเชิงเทรา เนี่ยรถวิ่งอยู่เนี่ยฉะเชิงเทรา
สบายเลย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ใกล้นิดเดียว
อ่า
อย่างน้อยประหยัดค่าขนส่งเยอะ นะ
ครับ
ผมก็จะพยายามปลูกให้ได้มากที่สุด นะตามอายุ
อืม
ด้วยอะไรด้วยเนี่ยประกอบกันอยู่ นะฮะแล้วก็ไผ่มีอยู่ข้อหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุด
ครับครับ
จริงๆแล้วก็ เป็นไม้น่ะที่คนแก่คนปลูก
ครับ
อายุเราเหลือนิดเดียว
อ่า
เมื่อเหลือนิดเดียว ทุกคน เมื่อปลูกลงไปแล้วอยากเห็นผลลัพธ์
ครับ
ไอ้นี่3 ปีเราคงอยู่ถึง
อ่า
5 ปีเราคงอยู่ถึง
ครับ
ไม่ใช่อีก20 ปีผมว่าผมคงไม่ได้อยู่เห็น
อ่า
นะฮะ
อ่าอ่า
นั่นคือปลูกไว้ให้ลูกโอเคเห็นด้วย
อ่าอ่า ครับ
แต่นี่เรานี่เห็นด้วยไอ้แล้วลูกเอาไปนะไม้รุ่นใหม่นะไอ้ไม้เต็งอะไรพวกนี้นะ
ครับ ครับ
ขายแล้วตัดขายก็ได้ครั้งเดียว
อ่า
แต่ไผ่เนี่ย
งอกมาอีก
เรา ปลูกไว้
อ่า
เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะฮะยิ่งตัดยิ่งแตก
อ่า
นะไอ้ลูกต่อมามันก็ตัดเรื่อยๆนะ
อ่า
มันก็โอเคอยู่นะเป็นการให้เอาเหมือนเราให้มรดกของเอาให้ลูกไป
อืม อ๋อครับ
นะเราได้คือในช่วงชีวิตเราเนี่ยนะ
ครับ
เรา ก็ได้ใช้อ่ะพูดง่าย
อืม
นะเราก็ได้ใช้ ตายแล้วลูกได้ใช้ต่อ
อ่า
นะแต่ถ้าเป็นไม้อื่นๆ
ก็คือ
ตัดลำทีเดียวหมดเลยตัดต้นไปหมดเลยมันก็ขายทีเดียวแล้วมันก็ไปลุยยุยแฉกหมดไปก็ว่ากันไปตรงนั้นแต่อันนี้คือไม่มีหมด
อืม แล้ว ครับขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงทำไมไผ่มีคนเยอะแยะทำไมมาหาลุงกลมเพราะอะไรลุงกลมโม้เก่งหรือยังไง
ประมาณนั้นแหละครับ ก็
<laughs>
คื
เออเออ
อแต่
อ่า
ยืนด้วย หลักการมีเหตุผลอยู่ประมาณหนึ่งสามารถพอจะเอามา
อ๋อ
apply ใช้ได้ผสมผสานกับ
อ๋อ
ความรู้ที่ได้จากแหล่งอื่นๆ
อ่า
ผมมีเวลาศึกษาอยู่ไม่กี่วันนะฮะไม่ใช้ว่าสัก 2-3 เดือนนี่เอง เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ต่อไปภาพพวกนี้มันก็คงไม่ได้เปลี่ยนไปไหนหรอกผมดูแลกรอบอยู่ในเนี้ย
อ่า ครับครับครับ
มันมีกรอบอยู่ในเนี้ยก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
อ่า
ที่จะ apply เอามาใช้ นะฮะแล้วผมก็คงไม่
อืม
apply มากนะเพราะอายุป่านนี้ไปไม่นั่ง apply คงไม่ทันแล้ว ต้องให้รุ่นหลัง
ก็ ครับก็ต้องขอขอบคุณ
มีอีกนิดนึง
อ่าครับครับ
ขอเพิ่มอีกนิดนึง
ครับ
ไผ่เนี่ย สามารถเป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อมได้ดีมาก
อ๋อไม่
เนื่องจากนะฮะวัตถุดิบ หาไม่ยากนัก
ครับ
เครื่องจักร เป็นเครื่องจักรราคาถูกตัวเล็กๆหลักหมื่นหลักแสนโอเคแล้วที่ผมเห็นนะมีหลักล้านอยู่ตัวหนึ่งก็คือไอตัวอัดน้ำยาซึ่งไม่จำเป็น
อ่าเขาเรียก ครับ อ่า
ตรงนี้ไม่ได้ว่า เราจะไม่อาบ
ครับ
แต่เราสามารถทำบ่อได้
ครับ
นั่นแหละผมมองตัวนี้เป็นตัว
ไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ต้องลงทุนเยอะ
เมนเลย เป็นธุรกิจที่สามารถจะทำเป็นเชิงธุรกิจและขยายได้เป็นธุรกิจอุตสาหกรรม
อ่า อ่า
เนี่ยแหละครับเนี่ยนี่คือประเด็นหลักๆ
อ่า
นะเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
อ่าโอเคก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงเนาะคุณลุงปรีชาที่ไว้ใจให้เรา มาช่วยในการสร้างป่าไผ่สวนไผ่นะซึ่งก็ต่อไปก็ต้องเป็นพันธมิตรกันเผื่อบางทีมีอะไรก็เราก็ที่ปลูกไปแล้วนี่เรารับประกันด้วยนะตายเมื่อไหร่นี่กิ้งลุงกลมต้องมาซ่อมแล้วนะครับเพราะว่าเราก็ต้องรับประกันตรงนี้แต่คนนี้ด้วยคนถ่ายกล้องด้วยเพราะวันนี้คนถ่ายกล้องนี่ก็เอามานะเอาวันนี้คุณลุงเอาอะไรบ้างเดี๋ยวพูดอีกทีนะมีไผ่ปักกิ่งหรือไผ่ยักษ์นะแล้วแต่จะเรียกนะมีไผ่ซางหม่นมีข้าวหลามกาบแดง เนาะ3 ตัวเนาะที่
เราเริ่มกันตรงนี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวก็จะ
อื่นๆเดี๋ยวว่ากันทีหลัง นะฮะ
โอเคเนาะ
อะไรตกแต่งอะไรอะไรนะ สวยๆนะ
สวยๆค่อยว่ากัน
ว่ากันเรื่องความสวยงามเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเราไปลงพื้นที่กันเนาะอันนี้มาดูบนเขาเรียกว่าโซน
ที่เอาทีเล็กๆก่อน
top view เลยเพื่อให้เห็นมุมกว้างก่อนนี่อยู่บนหลังคาบ้านนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตถ่าย
ระเบียงห้องนอน
เดี๋ยวขอไปโยยะไปถ่ายข้างล่างด้วยว่าบ้านสูงขนาดไหน นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูเจาะในพื้นที่กันที่เราปลูก
บ้านผมนี่กระจกทั้งหลังนะ
เดี๋ยวครับ
กระจกทั้งหลังเลยรอบเลย
โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาต คือเที่ยวชมนะครับบ้านแล้วก็พื้นที่นะครับต้องขอขอบคุณคุณลุงปรีชานะเรียกคุณลุงแล้วกันเนาะคุณปรีชาแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณในการติดตามครับลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบพระคุณครับ